สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับกับ รถ รถปีเสือนะฮะ อ่าชื่อรถอะไรนะ อ่าลาเตเตอร์ อ่าผมจำไม่ได้ละอ่านเรียกยากอยู่แต่ว่า เคย มีตัวรีวิว original นะฮะแต่เดิมคันนี้เป็นโครง เอ็ม เอส นะฮะ อันนี้ก็มาในรูปแบบโครง เอ็ม เอ แล้วก็ปีเสือนะฮะ โดยรวม ผม มองว่าเป็นรถย้อมแมวนะ ย้อมแมวยังไง ก็ สเปคไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่มีอะไรเป็นตัว Limited Edition นะฮะ มันก็จะเป็นโครง โครงเป็นเลนฟอนต์นะฮะ ก็คือเหนียวแบบพิเศษนะฮะ สีดำนะ แล้วก็ เกียร์ก็ สามจุดห้า โลปกตินะฮะ แล้วก็ล้อก็เป็นล้อ ห้าก้านสีแดงออฟนะฮะ ยางเป็น super hard ยางเล็ก body เป็น เป็น body เป็น racing นะฮะ ก็คือเหนียว เหนียวเป็นพิเศษนะฮะ เหนียวเป็นพิเศษนะฮะ สเปครวมๆผมเลยมองว่าเป็นรถย้อมแมวนะฮะ คือเราสามารถเอาอะไรต่างๆมาใส่รวมกันได้นะฮะ ทำไมถึงย้อมแมว เพราะสติกเกอร์มันก็แยกต่างหากนะ ไม่รวมกับสติกเกอร์หลักนะฮะ ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่าเราเอาสติกเกอร์ของตัว รุ่น original นะฮะ ของโครง เอ็ม เอส มาใส่ได้เลยนะ มันไม่ได้มีอะไรเลยเห็นไหม สติกเกอร์ก็เอาของรถรถหลักที่เป็นโครงโครง เอ็ม เอส อะมาใส่ได้เลยนะฮะ ที่เหลือก็ แค่เอาสติกเกอร์ที่เป็นของ Limited มาแปะก็คือจบนะฮะ คู่มือการประกอบก็เป็นแบบใหม่เหมือนพวกโครง วี เอส ของโครง วี แซด นะฮะ เป็นคู่มือนะฮะ โดยรวมแทบไม่มีอะไรแตกต่างนะฮะ ชุด part ชุด part เป็น สีดำนะฮะ หลุดด้วย เยี่ยม อ่า บอโครงก็เป็น เลนฟอนต์สีดำก็คือเหนียวนะฮะ ยาง super hard แข็งมาก ล้อออฟเห็นป่ะ ห้าก้านแดงออฟ อ่า หาจากไหนได้ ถ้าไม่เอาจากตัวนี้ ถ้าจะทำจุดประกอบก็หาได้จาก ที่เห็นหลักๆ คือล้อห้าก้านแดงก็จะมีของ Tiger X นะฮะ Premium นะฮะ ที่เป็นล้อห้าก้านแดงนะฮะ อย่าง super hard เดี๋ยวนี้หากันง่ายมาก ตามรถกล่องจะมีเยอะนะฮะ ถ้าเอาแบบทั่วๆไปก็แมทเฟรมเลยนะฮะ มีแน่นอน ชุดเฟือง เอ็ม เอส เอ้ย ชุดเฟือง เอ็ม เอ นะฮะ ก็ธรรมดาไม่มีอะไรนะฮะ body เป็นเลนฟอนต์เหนียวแข็งนะฮะ อ้อผมลืมบอกรหัส Limited Edition รหัส เก้าห้าหนึ่งสี่เก้า นะครับ โอเค ตาม step ช่องของ White Cat นั่นก็คือเราจะทำการประกอบให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตามด้วยติด body sticker ทีหลังนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็จะบอกว่า มันไม่ต้องทำสีนะ เพราะว่า อ่า มันเป็น body ดำหมดแล้ว แค่ติดสติกเกอร์เฉยๆก็พอ สติกเกอร์ก็มาเกือบครบถ้วนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นไงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับการประกอบโครง เอ็ม เอ นะครับ ซึ่งผมก็ทำคลิปแยกไว้ต่างหากใน Mini four Wheel Basic นะฮะ เป็น playlist ประกอบโครง เอ็ม เอ โดยตรงเลย ฉะนั้นก็เหมือนที่พูดในทุกครั้งเวลารีวิวนะฮะ ว่าเราไม่มีการประกอบให้เสียเวลายืดเยื้อนะฮะ เราจะประกอบให้เสร็จสรรพเลยนะฮะ โอเค ต่อมาเราก็จะเป็นการติดสติกเกอร์ body นะฮะ ให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าหลังจากติดสติกเกอร์ body เรียบร้อยจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ โอเค ไปดูกัน เสร็จแล้วสำหรับ ตัวสติกเกอร์นะฮะ แปะ อันนี้คือแปะพื้นฐานก่อนนะ ก็เนี่ยเหมือนทรงเดิมเลย ถ้าใครเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ เกี่ยวกับ รถคันนี้นะฮะ แล้วจะเราจะเพิ่มความ Limited Edition ด้วยการติดสติกเกอร์ตัวใหม่มานะฮะ อ๋อ อันนี้ผมไม่ได้ติดครบนะ ผมไม่ได้ติดตัว สติกเกอร์กระจก เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็ใสอยู่แล้วก็ไม่ต้องติดก็ได้นะฮะ ทีนี้เราก็ทำการแปะ อันนี้ลงไป นะฮะ แปะสติกเกอร์ Limited ลงไปนะฮะ Tiger Version นะฮะ แล้วก็ มีเสือเนาะ ตรงกลางนะฮะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ซ้อนทับนะ เรากะยังไงให้มันโดนนะฮะ เราเห็นหัวเสือไหม หัวเสือเนี่ย เนี่ยตรงช่องระหว่างสีเหลืองเนี่ย เราก็พยายามกะด้วยสายตาให้มันโดนตรงกลางที่สุดนะฮะ พอคิดว่าตรงกลางแล้วเราก็แปะลงไปนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยฮะ อันนี้เบี้ยวนิดนึงขอเลื่อนใหม่ เอ๊ะ มันต่ำไปนิดเนาะ โอเค น่าจะได้ประมาณนี้แหละ โอเคครับ เรียบร้อยสติกเกอร์นะฮะ แค่นี้เอง แล้วก็ประกบใส่ให้เรียบร้อยนะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนค่าไหลก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ และขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างไวรัส mini โฟวิล นะฮะ มีลิงก์ด้านล่างเป็นเพจและ shopee เข้าไปเลือกช็อปได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ